หน้าชุมชุมแหล่งรวมกลุ่มชาวอีสานผ้าสิ้นงามตระการ
เสื่อจักสาน
ลวดลายไทย สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม To Be Number One บ้านชุมนาคตำบลถาวรวัฒนาอำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร สวัสดีค่ะบีมประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะจิ๋วรองประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะพิมพ์ข่าวฝ่ายเลขาธิการ
สวัสดีค่ะนายกฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
นับจากที่ผ่านมาชุมชนบ้านชุมนาคของเราได้ก่อตั้งชมรม To Be Number One ขึ้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้เข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยเราเน้นให้สมาชิกในชุมชน To Be Number One เป็นหนึ่งในพึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งในพึ่งยาเสพติด
หลังจากหลังจากท่านทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีพระดำริให้มีและทรงรับเป็นองค์ประธานโครงการ To Be Number One เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเราได้ดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างเข้มแข็งตลอดมา โดยเรายึดหลักสามกสามยอค่ะ
และกอที่หนึ่งกกรรมการ
กกรรมการ
ประกอบไปด้วย สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง กรรมการที่ปรึกษากิติมาศักดิ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนที่ สอง กรรมการระดับอำเภอประกอบไปด้วย นายอำเภอทรายทองพัฒนา ผู้อำนวยการโรงผู้อำนวยการโรงพยาบาลทรายทองวัฒนา สาธารณสุขอำเภอทรายทองวัฒนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลถาวรวัฒนา และส่วนราชการอื่น ๆ ส่วนที่ สาม คณะกรรมการการดำเนินงานประกอบไปด้วย ประธานรองประธาน และกรรมการทั้งหมด สิบ คนค่ะ
เอ๊ะ แล้วเราแบ่งวาระออกเป็นกี่ปีเหรอคะ
อ๋อ คณะกรรมการของเรานะคะมีวาระสองปี มีการเลือกตั้งเมื่อหมดวาระ มีกะมีโครงสร้างแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน โดยมีการประชุมอย่างต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้ง ซึ่งคณะกรรมการของเราเข้าชุมเข้าประชุมสองในสามของทุกเดือน เรามีการประชุมผ่านระบบออนไลน์ มีการจัดเก็บฐานข้อมูลสมาชิก To Be Number One บ้านชุมนาคและจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
โดยแบ่งสมาชิกในกลุ่มชมชมรมออกเป็น สอง กลุ่ม หนึ่ง กลุ่มเยาวชนที่มีอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี มีทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก คน สอง กลุ่มประชาชนที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป มีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ คนค่ะ
และกอที่สองกอกองทุนกอกองทุน ทางเรามีหน่วยงานหลายหน่วยงาน มาสนับสนุนชมรม To Be Number One บ้านชุมนาคของเราได้ ทางภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาชน แบ่งกองทุนออกเป็นสองกองทุน ได้แก่กองทุนที่ไม่เป็นเงิน ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหมู่บ้าน ได้แก่โต๊ะ เก้าอี้ สถานที่ อุปกรณ์กีฬา เครื่องออกกำลังกาย และกองทุนที่เป็นเงิน กองทุนที่เป็นเงิน เราได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลถาวรวัฒนา กองทุนหมู่บ้าน และในปีนี้เรายังได้รับการสนับสนุนจากสสส องค์กรภายนอกในการแก้ไขปัญหาสุราบุหรี่และยาเสพติด ชุมชนของเราจึงได้จัดทำวุ้นชายแย่ดอกขาว เสื้อชมรม To Be Number One บ้านชุมนาคกระเป๋าผ้าซิ่นโทเล เสื้อไข่เค็ม ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ทำให้เรามีรายได้เสริมมีเงินหมุนเวียนในบัญชีทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาทครับ
ปาดปังคักอีหลี
เราได้ทำการฝากเงินเข้าในบัญชีของชมรม มีการเบิกจ่ายสองในสามมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งสามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจน
โปร่งใสไว้ใจตรวจสอบได้เลยจ้า
ใช่แล้วค่ะแล้วกองที่สามของเราก็คือกองกิจกรรม
กองกิจกรรม
ทางชุมชนของ
เรานะคะได้มีการดำเนินการภายใต้สามยุทธศาสตร์ด้วยกันโดยยุทธศาสตร์ที่หนึ่งคือการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเรามีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องโดยหนึ่งมีการรณรงค์สร้างกระแสผ่านสื่อและจัดกิจกรรมเริ่มต้นจากการรับสมัคร ขออภัยค่ะ เริ่มต้นจากการก่อตั้งสมาชิกชมรม To Be Number One บ้านชุมนาคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีสมาชิกเพียง หกสิบเจ็ด คน แต่ปัจจุบันมีมากถึง ห้าร้อยยี่สิบหก คน แบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มเยาวชนที่มีอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิก สองร้อยสามสิบหก คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มประชาชนทั่วไป สองร้อยเก้าสิบ คน คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง มีการประชาสัมพันธ์สร้างกระแสป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดผ่านหอกระจายข่าวเป็น เฟซบุ๊ก
แชร์
ไลน์หมู่บ้าน
ไล่
การสวมการสวมใส่เสื้อ To Be Number One ทุกวันพฤหัสการตั้งรายการดีเจ To Be Number One บ้านชุมนาคทุกวันศุกร์การตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ตามศาลากลางบ้านสหกรณ์ร้านค้าภายในโรงเรียนวัดและหมู่บ้านสามมีการจัดการแข่งขันกีฬาภายในหมู่บ้านมีการประกวดวงดนตรีภายในชุมชนสี่มีการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆเช่นการเดินวิ่งรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดการรณรงค์สัญญาใจงดเหล้าเข้าพรรษาเป็นต้นเพราะจากการจัดกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่สมาชิกสนใจและเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนเก่งคนดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
ใช่นะคะจิ๋วและยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจิตใจที่ดีให้แก่เยาวชน จากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด นั้นทำให้เราขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆได้อย่างช้าลงและมีข้อจำกัด แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคของชมรม To Be Number One บ้านชุมนาคของเรา เพราะอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ
หืมเพราะอะไรเหรอคะเพื่อนฟิล์ม
ก็เพราะว่าเรามีใจรักและมีจิตอาสาในการทำ To Be Number One โดยเรามีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิก ให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ได้แก่กิจกรรมเยาวชนปลอดโรคนั่นคือการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เข้าร่วมการฉีดวัคซีนโควิด กิจกรรมจิตอาสามอบถุงยังชีพช่วยเหลือแก่ผู้เข้าร่วมเข้ารับการศึกษา เฝ้าระวังติดตามอาการกับเอ่ออาการกลุ่มเสี่ยง การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้แก่สมาชิก โดยเพื่อนสมาชิกเครือข่ายทุกภาคส่วน และพี่ๆเจ้าหน้าที่สาธารณสุข การเล่นดนตรีตามงานต่างๆ งานประเพณีหมู่บ้าน และร่วมทำบุญในวันสำคัญต่างๆ และนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โอ้โห
ตามแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ซึ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิดนั้น เรามีการเพิ่มช่องทางในการสื่อสารให้คำปรึกษาทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook กลุ่มไลน์ ซึ่งปัจจุบันเรามีผู้ให้คำปรึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด ราย และนี่นี่นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับโครงการใครติดยายกมือขึ้น เรามีการตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยงประจำทุกปี ร่วมกับพี่หมอรพสตถาวรพัฒนา จากการสุ่มตรวจไม่มีสมาชิกท่านใดพบสารเสพติด แต่ถ้ามีการพบเจอ เราจะพาไปบำบัดรักษาที่โรงพยาบาล หรือไปค่ายแบบเป็นพฤติกรรม ให้กลับมาใช้ชีวิตในชุมชนได้อย่างมีความสุข ผลจากการจัดกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่สองพบว่าสมาชิกมีภูมิคุ้มกันจิตใจที่ดี เข้มแข็งสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ
และยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จากการก่อตั้งชมรม To Be Number One บ้านชุมนาคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราได้พัฒนาศักยภาพ สมาชิกของชมรม To Be Number One สามารถไปถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิก ให้กับโรงเรียนขยายขยายโอกาส บ้านบึงสำราญและโรงเรียนบ้านถาวรวัฒนา ปีละหนึ่งครั้ง เรายัง เรายังได้ไปศึกษาดูงานที่ชุมชนบ้านดงกลางจังหวัดขอนแก่น ชุมชนบ้านหนองจอกอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร และโรงเรียนขามแก่นนครจังหวัดขอนแก่น จากนั้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขยายเครือข่ายชมรม To Be Number One ระดับระดับชุมชนในตำบลทั้ง สิบ หมู่บ้านคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรายังได้ขยายเครือข่ายไปยังตำบลทุ่งทองและทุ่งทรายเพิ่มอีก สิบเจ็ด หมู่บ้านคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ของชุมชนในเขตอำเภอทรายทองวัฒนาค่ะ
ผลการดำเนินกิจกรรมของชมรมเราในปีนี้ เราได้ดำเนินกิจกรรมทั้งหมด แปด กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์มีความพึงพอใจในระดับที่ดีมาก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เราได้ดำเนินกิจกรรม เราได้นำแผนมาต่อยอดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ตรงกับความต้องการของสมาชิกและพัฒนาต่อยอดทุกๆปี ผลการดำเนินกิจกรรมภายในชมรม สมาชิก To Be Number One บ้านชุมนาคของเรา ได้รับทุนการศึกษาต่อในมหาลัยชั้นนำของประเทศ แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรา เพราะเป้าหมายหลักของเรานั่นก็คือการให้สมาชิก กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ผลการดำเนินงานภายนอกชมรม มีการนำกิจกรรมไปเผยแพร่ ขยายผล บูรณาการ กับงานในหน่วยงานต่างๆ ได้แก่โรงเรียนบ้านถาวรวัฒนา โรงเรียนบ้านวังน้ำแดง และโรงเรียนบ้านศรีสกุณา นอกจากนี้เรายังมีการแสดง ร้องเพลง
โอ้โห นี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
ประกวดดนตรีที่งานกล้วยไข่ งานวันสงกรานต์หมู่บ้าน ผลการจัดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่ สามทำให้สมาชิกในชมรมได้รับการพัฒนาศักยภาพ เกิดเครือข่ายชมรม To Be Number One ขึ้นทั้งในโรงเรียนและในหมู่บ้านครับ
ค่ะ ค่ะจากความต่อเนื่องของชุมชนของเรา เราได้มีการประเมินความ เราได้มีการวางแผนการแก้ไขปัญหาระยะยาว เพื่อแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องอย่างยั่งยืน โดยเรามีการรณรงค์ใช้สื่อในการจัดกิจกรรมถ่ายทอดถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่สมาชิกและผู้สนใจ ซึ่งในปัจจุบันเราถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่สมาชิก มากถึง สิบเจ็ด หมู่บ้าน จากการดำเนินงานตามโครงการ To Be Number One บ้านชุมนาคเราได้มีการประเมินความพึงพอใจ จากการสอบถามสมาชิกมีความพึงพอใจมากทำให้สมาชิกในชุมในชมรมของเรากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกในสิ่งที่ดีๆ และนี่แหละค่ะเพราะเรามี Key Success To Be Number One อย่างยั่งยืน โดย หนึ่ง มีผู้นำส่งเสริมและผลักดัน สอง สร้างสรรค์กิจกรรมทุกอณู สาม เสริมสร้างความรู้บูรณาการจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทำให้สมาชิกในชุมชนของเรา เก่งดีมีสุขค่ะ
พวกเราขอกราบขอบพระคุณ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานที่ท่านทรงห่วงใยเยาวชนอย่างพวกเรา และพวกเราขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นตั้งใจรวมพลังแก้ไขปัญหายาเสพติด เสียงแคนยังบ่สิ้นเสียงพิณยังบ่ม่วน ขอเชิญชวนเยาวชน To Be Number One ร่วมสานฝันสามัคคีร่วมเป็นหนึ่งในรุ่นยาเสพติด ขอบคุณครับ